มันมีแหละเวลาเราเลิกกัน คนคนหนึ่งหายไปจากชีวิตของกันและกัน มันคิดถึงกันเป็นเรื่องปกติ แต่พอคิดถึงแล้วมันจะมาด้วยสติว่า โดยเฉพาะผู้ชายเขาจะมาด้วยสติอยู่แล้วว่า กลับไปแล้วอ่ะมันเหมือนเดิม หรือว่า มันแย่กว่าเดิม โหลสาวๆที่รักทุกคนใครที่แบบ สงสัยมีคำถามว่า เอ๊ะทำไมพวกผู้ชายมันชอบหายไปจังเลย เวลาที่แบบคบกันอยู่ดีๆอยู่ดีๆเขาหายไป แล้วก็โดยเฉพาะผู้ชายคนนั้นเป็น high value man เป็นผู้ชายที่แบบ เป๊ะทุกอย่างดีทุกอย่าง ทำไมคบกับเราอยู่ดีๆ แล้วเขาถึงรู้สึกว่า fade out แล้วค่อยๆหายไป มันมีหลายครั้งมั้ยยิ่งยุคสมัยนี้มันชอบแบบ ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมว่ายุคสมัยนี้มันถึงความอดทนมันน้อย อันนี้เป็นฝรั่งมาบอกเองนะคะ เป็นผู้ชายฝรั่งเขามาบอกเองเลยว่า เหตุผลที่ทำให้ผู้ชายเขาถอยห่างจากเราอ่ะเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ปัญหานั้นยังไง เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง ซึ่งฉันก็ไปฟังแล้วฉันก็ไป short note เหมือนที่ฉันบอกแกนั่นแหละว่าฉันเป็นคนชอบสายฝอเนาะ พอเราชอบสายฝอเราจะชอบศึกษาพฤติกรรมนิสัยความคิดทัศนคติของฝรั่งมากกว่า เพื่อที่จะเอามา adapt ใช้กับตัวเอง ก็ไปเจอประเด็นนี้ ทำไมผู้ชายชอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ หายไป เพื่อที่จะได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นอะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาหรือเปล่า เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ชาย high value อ่ะคือเธอต้องเข้าใจ basic ผู้ชาย high value ก่อนนะ ผู้ชาย high value ของฉันคือไม่ใช่ผู้ชายที่แบบเป็นนักธุรกิจยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จนะ ฉันมองว่าผู้ชาย high value มันคือทัศนคติ เขามี provider mindset เขามี gentleman mindset เป็นผู้ชายที่โฟกัสเรื่องอนาคตเรื่อง financial เขาโฟกัสเรื่องฐานะการเงินโฟกัสเรื่องการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ เป็นคนที่ complete ในทุกๆด้าน เป็นคนที่เต็มอะเต็มเป็นคนที่เต็มในทุกๆด้าน เป็นเหมือนตัว O อะที่เต็มแล้ว รู้คุณค่าของตัวเองรักตัวเอง อันนี้คือ high value man นะ และก็ปฏิบัติกับผู้หญิงดี นี่คือ high value man เสร็จทีนี้ทำไมส่วนใหญ่แล้วเวลาผู้ชาย high value คบผู้หญิงอ่ะเขาถึงจะค่อนข้างที่จะเลือก ไม่ใช่แบบ ก็เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วก็จะเลือกผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้เลือกผู้หญิงที่ความประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้เลือกผู้หญิงที่คนนั้นสวยคนนั้น รวยคนนั้นเก่ง แต่เขาเลือกผู้หญิงที่ complete complete คือเป็นผู้หญิงที่เต็ม เป็นผู้หญิงตัว O เป็นผู้หญิง high value high value ของ woman ก็เช่นกันนะ ไม่ได้อยู่ที่ฐานะการเงินอาชีพการงาน หรือว่าหน้าตา แต่มันอยู่ที่ mindset แล้วก็สิ่งที่มันอยู่ข้างใน มันก็เลยทำให้ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ผู้ชาย high value เขาคบผู้หญิงอะ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบ ถ้าเจอผู้หญิงงี่เง่าอ่ะเขาจะรับไม่ค่อยได้ ถ้าเจอผู้หญิง toxic เขาก็จะรับไม่ค่อยได้ ถ้าเป็นผู้หญิงที่ไม่ เคารพตัวเอง ไม่รู้คุณค่าตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเองอย่างเงี้ยเขาก็จะรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเธอแบบดิวอยู่กับผู้ชาย high value หรือเธอต้องการผู้ชาย high value ที่เป็น provider mindset อ่ะสิ่งที่เธอต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ work กับตัวเองให้ได้ก่อน เธอต้องเป็นตัว O เธอต้องไม่ใช่สามเหลี่ยม missing piece ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงที่ไม่ได้ work กับตัวเองจะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง จะเป็นคนที่ไม่รู้คุณค่าของตัวเอง เธอจะและผู้หญิงที่ไม่รู้คุณค่าของตัวเอง ไม่รักตัวเอง ไม่รู้ก็จะมีความไม่มั่นใจ ก็จะรู้สึกตลอดเวลาว่า กลัวการสูญเสียเขา กลัวว่าเขาจะจากไป กลัวว่าเขาจะมีคนใหม่ กลัวเวลาที่เขาไม่คุยกับเรา เขาไปมีหวาดระแวงตลอดเวลา สิ่งนั้นเกิดจากเธอกลวงอยู่ข้างใน การที่เธอกลวงอยู่ข้างในอ่ะเพราะเธอไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะเธอยังไม่เห็นคุณค่าตัวเอง ยังไม่รู้คุณค่าตัวเอง มันก็เลยจะส่งผลให้ความสัมพันธ์มัน toxic เวลาอยู่ใกล้เขาอ่ะ เธอจะกลายเป็น toxic relationship ทันทีเพราะเธอเหมือนแบบไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะ เธอก็จะไปไล่ล่าเขา พอมันไปไล่ล่าเขามันก็กลายเป็น toxic relationship พอเขาหายไปเธอก็จะแบบไม่คิดถึงฉันเลยเหรอคะที่รัก หรือว่าตามจิกเขาจนเกินไปอะไรเงี้ย ผู้ชายที่เป็น high value จะไม่ค่อยรับอะไรเรื่องราวแบบนี้ได้ เพราะว่าชีวิตเขาจะโฟกัสเรื่องงาน แล้วก็โฟกัสเรื่องแบบออกกำลังกาย โฟกัสเรื่องสุขภาพ โฟกัสเรื่องอะไรเงี้ย โฟกัสเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ย มันจะไม่มีเวลา toxic อะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เธอคบกับคนรักของตัวเองให้ดูด้วยว่าเขาเป็นคนลักษณะแบบไหน ทีเนี้ยแล้วจะทำยังไงล่ะที่พอมันเป็นอย่างนั้นมากๆอ่ะเป็นประเภทแบบไม่รู้คุณค่าไล่ล่า ไม่มั่นใจในตัวเองขี้หึงตลอดเวลา toxic พอเขาหายไปก็รู้สึกว่าเขาไม่รักฉันแล้วอะไรเงี้ย พอเธอเป็นอย่างเงี้ย พอเขาเริ่มหายไปหรือว่าอะไรเงี้ย หรือเธอแบบลุกขึ้นมาทำ no contact หรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้ทำให้เขาคิดถึงเธอขึ้นมานะ แต่มันทำให้เขารู้สึกโล่ง มันทำให้เขารู้สึกโล่ง เพราะว่ามันเหมือนอึดอัด energy อ่ะ มันเป็นพลังงานอื่นๆคืนๆอ่ะ มันหายไปแล้ว เขาก็จะสบาย พอเขาสบายเขาก็จะแบบไม่ค่อยแบบไม่กลับมาไล่ล่าเธอ เพราะฉะนั้นที่บอกว่า keyword มันคือเธอต้องกลับมา healing ข้างในตัวเองอ่ะ กลับมา self love ก่อน กระซิบให้ฟัง คือตอนนี้ฉันก็ทำวางแผนที่จะทำ self healing เนาะ เพราะว่าที่เราเติบโตมาเนี่ยเรา please คนอื่นตลอดเวลา เราเอาอกเอาใจคนอื่นตลอดเวลา แล้วเราคิดคำนึงถึงความต้องการของคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ มันเลยทำให้เรามีบาดแผลที่อยู่ข้างใน แล้วมันบางคนอ่ะจะเติบโตมาด้วยความรู้สึกว่าถูกเหยียบย่ำตลอดเวลาว่าไม่ดีพอไม่คุณค่าพอ ยังดีไม่พอ มันเลยทำให้เราอ่ะไม่ดึงดูดอะไรก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตของเรา และมันทำให้เราไปกลายเป็นคนไล่ล่าซะเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มีคอร์สหนึ่งที่เรียกว่าเป็น inner child healing นะ เป็นการ healing ตัวตนข้างในของเรา ซึ่งจะเปิดเมื่อปลายปีนี้นะคะ จะเปิดปลายปีนี้ แต่ว่าระหว่างเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันปล่อยคอร์สมาแบบได้จังหวะมากเลยนะ คือฉันปล่อยอันแรกเป็น e-book ใช่ปะกู้ใจที่พัง ซึ่ง e-book มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสาทวิทยา จิตวิทยา การก่อตัวของความเชื่อต่างๆ เป็นแบบทฤษฎี เป็นแบบ ให้อ่านให้รู้ ซึ่งอันนั้นก็จะมี audio book พอซีซั่น2พอซีรีส์2ฉันปล่อยคือ self concept เพื่อแบบสำรวจตัวเองสำรวจความเชื่อเก่าสำรวจแล้วก็วาง ideal self ของตัวเองว่าอยากเป็นใคร อันสุดท้ายคือพอเรารู้แล้วอะมันจะติดอยู่ตรงหนึ่งว่า เอ้ยแล้วทำไมฉันไม่ไป ideal self สักทีวะ นั่นแหละคือ self healing สามก้อนใหญ่ ๆ ซึ่ง self healing ก็อย่างที่บอกว่าจะเปิดปลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราอะเปิดเป็นคอร์สเป็น unlimited course ซึ่งอยู่ในช่วงโปรโมชั่นทุกคน self healing พอเปิดแล้วเนี่ยด้วยความที่มันเป็นคอร์สใหญ่ และมันเป็นคอร์สที่ใช้เวลาฉันต้องผ่านกระบวนการเรียนอะหลายคอร์สมากเลยกว่าจะตกตะกอนตกผลึกคอร์สนี้ได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะราคาสูง แต่ฉันเปิดโอกาสให้ทุกคนเลยที่แบบอยากจะ healing ตัวเอง อยากจะเอาตัวเองออกมาตอนนี้เลยอะเดือนตุลาคมอะมันอยู่ในราคา 990 บาท ซึ่งเป็นราคาเข้าคอร์ส unlimited เธออยากแบบพอแล้วฉันเวอร์ชันนี้ฉันอยากเป็นเวอร์ชันใหม่ก็สามารถแบบทักเข้าไปในไลน์แอดที่ขึ้นให้ได้นี้ ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้เธอกลายเป็นคนที่ complete กลายทำให้เธอกลายเป็นตัว O ที่สมบูรณ์แบบแล้ว ไม่ใช่เป็น missing piece จริงๆ ทุกคอร์สที่ฉันเล่าอ่ะมันเกิดจากการที่ฉันใช้ของตัวเอง มันเกิดจากการที่เราฉันจะบอกว่าฉันเคยไปเรียนพัฒนาตัวเองแบบตั้งแต่ปี 2016 15 16แกไอ้ฉันก็ยังเป็นเต่าที่ค่อยๆคลาน ค่อยๆคลาน พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมองอะไรเงี้ย เปลี่ยนจิตใต้สำนึก แต่มันไม่ได้ complete มันเหมือนคนที่ค่อยๆเดินอ่ะ มันเหมือนเต่าที่ค่อยๆเดิน แต่ทันทีที่ฉันศึกษาเรื่อง self concept เมื่อปลายปี 2023 กลางปีฉันเปลี่ยน เพราะทำไมฉันถึงรู้ว่าฉันเปลี่ยน เพราะ self concept แรกเริ่มเลยอ่ะ ฉันทำทุก 6 เดือนทำทุก 6 เดือนเพื่อมอนิเตอร์ตัวเองแล้วเปลี่ยน แล้วมอนิเตอร์ตัวเองแล้วก็เปลี่ยน แล้วมันเห็นผลชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเธอแบบสนใจนะ คอร์สทุกคอร์สอยู่ในห้อง Unlimited เธอสามารถสอบถามรายละเอียดได้ตามไลน์ที่บอก ทีนี้กลับมาที่คอนเทนต์นี้ว่า พอเธอกลายเป็นคนแบบนั้นนะพอเธอ no contact ก็แล้ว หรือว่าเธอสร้างขอบเขตในความสัมพันธ์ก็แล้วอะไรก็แล้วอะแล้วเขาหายไปเขาไม่ได้รู้สึกคิดถึงหรืออะไรโหยหาเธอนะ แต่เขาจะรู้สึกโล่งเขาจะรู้สึกสบาย เพราะว่าพลังงานที่มันอยู่กับเธอมันคือพลังงานอื่นๆ มันคือพลังงานของความอึดอัดนึกออกปะต่อให้เขาคิดถึงเธอเขาก็ไม่กลับมา ให้คิดถึงเธอแค่ไหนเขาก็ไม่กลับมา เพราะพอเขานึกภาพเธอเสร็จอะเขาจะเห็นความดราม่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันยกตัวอย่างนี้ ตอนที่ฉันฟังคอนเทนต์นี้ฉันนึกถึงภาพตัวเองสมัยนู้นเนาะ สมัยที่ฉันแบบอกหักที่จากผู้ชายนอร์เวย์อะตอนนั้นอะต่อให้ฉันเป็นผู้หญิงที่แบบ firm แค่ไหน พอเขาเริ่มแบบถอยห่างอะฉัน drama girl ทันที ฉันแบบไล่ล่าเขา ฉันตามเขา ฉันแบบฉันทำอะไรผิดไปอะไรอย่างเงี้ยฟูมฟายแล้วก็ toxic มาก toxic มากๆในช่วงเวลา 4-5 เดือนที่แบบยังขาดกันไม่ได้อะ ฉันเชื่อว่าณ moment นั้นอ่ะมันมีบาง moment ที่เขาคิดถึงฉัน แต่เขาไม่อยากกลับมา ไม่อยากทักมาด้วย เพราะมันมีช่วงจังหวะ 5-6 เดือนนั้น มันมีการทักมาแล้วเขาก็หายไป คือฉันว่ามันคงแบบมันมีแหละเวลาเราเลิกกัน คนคนนึงหายไปจากชีวิตของกันและกัน มันคิดถึงกันเป็นเรื่องปกติ แต่พอคิดถึงแล้วมันจะมาด้วยสติว่า โดยเฉพาะผู้ชายเขาจะมาด้วยสติอยู่แล้วว่า กลับไปแล้วอ่ะมันเหมือนเดิม หรือว่ามันแย่กว่าเดิม หรือว่ามันดีกว่าเดิม ถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วรู้สึกว่ามันคืนกูไม่กลับดีกว่าวะคิดถึงยังไงก็เห็นปลายทางแล้วว่ามันไม่ใช่ เขาก็จะไปของเขาอยู่ดีนึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่าเธอเป็นผู้หญิง high value ถ้าเธอเป็นผู้หญิง high value ที่รู้คุณค่าของตัวเอง work กับตัวเองแล้วเต็มแล้วเป็นตัว O ที่ complete เป็นคนที่ไม่กลัวการสูญเสียเขา มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีชีวิตเป็นของตัวเอง มีเงินเป็นของตัวเอง มีอะไรทำแล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองแบบ fully 100% มีขอบเขตมีมาตรฐานที่ชัดเจน มันจะเป็น energy ที่ต่างกันนะเธอจะให้ถ้าเขาแบบเริ่มคบกับเธอแล้วเขาเริ่มรู้สึกสับสนว่าเฮ้ยใช่ไม่ใช่วะแล้วเขาหายไปค่อยๆหาย fade out ไปอ่ะพอเขาค่อยๆ fade out ไปอ่ะแล้วเธอเชิดเพยดเชิดหน้าเลยทันทีว่าถ้าเธอ fade out ไปแบบเนี้ยฉันไม่โอเคแล้วฉันไม่เอา แล้วเธอไม่ไล่ตามเขาอะสิ่งที่เขาจะเปลี่ยนคือเขาจะเริ่มเอะใจละว่าเอ้ยทำไมไม่ตามกูวะเพราะผู้หญิง high value อะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ heal กับตัวเองละรักษาบาดแผลข้างในของตัวเองละรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเลือกตัวเองก่อนเสมอเลือกความรู้สึกของตัวเองก่อนเสมอและทุกครั้งที่อยู่ในความสัมพันธ์พวกเธอจะรู้จักวิธีการควบคุมอารมณ์ตัวเองจะไม่ดราม่าจะไม่ toxic จะไม่ overthinking พวกเธอจะสื่อสารแบบมีเหตุและผลจะไม่ใช้อารมณ์นำสื่อสารแบบเหตุและผลไม่ใช่อารมณ์แบบนั้นนะมันจะทำให้ผู้ชายรู้สึก peace อะรู้สึกสุขสงบแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสับสนแล้วเขารู้สึกว่าเอ๊ะเขาอยากจะลองแบบถอยไปตั้งหลักถอยไปคิดสักวันสองวันหรือว่าสักอาทิตย์หนึ่งว่าเธอคือคนที่ใช่หรือเปล่าอ่ะมันมีนะบางคนมันสับสนจริงๆเพราะว่ามันสับสนจริงๆว่าเราใช่หรือเปล่าเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะถอยกลับไปเพื่อ recheck ตัวเองหรือว่ามันอาจจะมีจังหวะที่เขาแบบลองตรึกตรองของเขาดูว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ใช่สำหรับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเขา fade ตัวออกไปหรือแม้กระทั่งเธอแบบยุ่งวุ่นวายมีอะไรทำแล้วไม่ได้ไล่ตามเขามากๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีความบ้าคลั่งแล้วนะเริ่มสงสัยแล้วนะเริ่มอยากไล่ล่าแล้วนะแล้วเขาก็จะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตของเธอใหม่ผู้ชายไม่เปลี่ยนจนกว่าเขาจะเจอผู้หญิงที่ทำให้เขาอยากจะเปลี่ยนเหมือนผู้ชายที่แบบส่วนใหญ่แล้วผู้ชาย high value ฉันดูนะผู้ชาย high value ส่วนใหญ่จะห่วงชีวิตโสดตัวเองห่วงชีวิตโสดตัวเองเพราะว่า ไม่ได้ห่วงชีวิตโสดตัวเองเพราะว่าเขารักสนุกนะ แต่เขาห่วงชีวิตโสดตัวเองเพราะเขาไม่ได้เดทพร่ำเพรื่อ เขาเดทเพื่อมี serious relationship เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะเลือกและสกรีนผู้หญิงที่จะเข้ามาในชีวิตเขา มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเขาเจอผู้หญิงที่เขารู้สึกว่า เขายังไม่ firm ในใจเขา100%น่ะ มันก็จะมีบางจังหวะที่เขาอาจจะเงียบเพื่อสำรวจความรู้สึกของเขา ทันทีที่เขา firm ข้างในแล้วพอที่ จังหวะที่เขาตรึกอ่ะแล้วเธอไล่ล่าเขาไม่กลับมา100%แต่ถ้าจังหวะเขาตรึกแล้วเธอไม่ไล่ล่า แล้วให้เขาเป็นฝ่ายกลับมา แล้วให้เขาเป็นฝ่ายไล่ล่าเธอ ให้เขาเป็นฝ่ายพยายามอีกครั้ง แล้วเธอเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่กลับไปง่าย ๆ เขาจะยิ่งเคารพเธอมากขึ้น ฉันยกตัวอย่างให้เคสหนึ่งเป็น ฝรั่งนี่แหละเขาก็มาเล่าใน YouTube แล้วฉันก็ไปนั่งฟังเขาก็บอกว่า เขาเจอภรรยาของเขา แล้วก็เดทกับเธออยู่ประมาณเดือน2เดือน แล้วอยู่ดีๆเขาเริ่มมีความรู้สึก เขาบอกว่าเขาเป็น avoidance attachment style เป็นลักษณะแบบกลัวความสัมพันธ์ เป็น high value man นะ แต่กลัวความสัมพันธ์ แล้วเขาก็step หายไป เพื่อคิด2อาทิตย์ แล้วอยู่ดีๆ เขาก็ทักกลับไปหาแฟนเขาว่า เธอเป็นยังไงบ้าง ผมคิดถึงคุณ ผู้หญิง ตอบกลับมาว่า ฉันหวังว่าคุณจะสบายดีนะคะ แต่ว่า ฉันคิดว่าเราคงไม่ได้อยู่ในสถานะใกล้ชิดกันที่จะสามารถสื่อสารกันด้วยภาษานี้ได้แล้ว คือประโยคนั้นอะเขาบอกว่าเหมือนเขาโดนตบหน้า แล้วเขาพยายามอย่างมากเพื่อจะ พิสูจน์ให้ผู้หญิงคนนี้เห็นว่าเขาจริงจังการกลับมาของเขาครั้งนี้เขาจริงจังแล้ว she's the one แล้วหลังจากนั้นอะ เขาพยายามแล้วสุดท้ายก็กลับมาคบกันแล้วก็แต่งงานกันในที่สุด อันนี้คือเล่าโดยย่อนะก็จะเป็นประมาณนี้ สิ่งที่เธอต้องรำลึกไว้เสมอคือ ผู้ชาย high value เขาจะมีอีโก้สูงพอเขามีอีโก้สูงอ่ะเขาจะเล่นแง่อยู่ประมาณหนึ่ง เขาจะเล่นตัวอยู่ประมาณหนึ่ง แล้วถ้าเธอเป็นฝ่าย ไม่ self อ่ะ เธอมี ความเคารพตัวเองต่ำเธอจะไปไล่ล่าเขา เธอจะอยากได้เขา เพราะแน่นอนผู้ชายพวกนี้เขารู้ว่าเขาแน่ แล้วเขาก็จะรู้ว่า ใครก็อยากได้เขา แล้วยิ่งเธอไล่ล่าเขาอ่ะ เธอจะเป็นหนึ่งในเกมเขาทันที แต่ถ้าเธอแบบมึงแน่กูแน่ เออ เราก็ ฉันใช้คำว่าฉันก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันอะคือฉันก็แบบ ฉันก็นางพญาเหมือนกันอะ คือไม่รักฉันก็ I don't care ก็แล้วแต่อยู่ดิอะไรเงี้ย แล้วมันจะเกิดความ เลือดสูบฉีดและอยากจะ fight เพื่อผู้หญิงคนนั้นนะ เออ แล้วยิ่งเธอเป็นคนที่เคารพตัวเองมากๆอะ แล้วไม่ยอมรับอะไรที่มัน lower กว่า standard ของตัวเอง ไม่ยอมรับการปฏิบัติที่ต่ำกว่าที่เธอควรได้รับอะ มันจะทำให้อีโก้เขาค่อยๆทลายลง อันนี้เป็นผู้ชายฝรั่งมาเล่าให้ฟังนะคะ ฉันฟังด้วยความคิดมาตกผลึกแต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจริงเท็จแบบนั้น 100%หรือเปล่าฉันว่ามันก็ประมาณ 90%ก็ทรงๆเนี้ย เพราะว่าไม่ว่าจะไปฟังคอนเทนต์ที่ไหนมันก็จะเหมือนกันเลยว่า ส่วนใหญ่แล้วผู้ชาย high value จะชอบผู้หญิงที่มีความเต็มแล้วในตัว มีชีวิตเป็นของตัวเอง มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง ไม่เสพติดเขาจนเกินไป ไม่ตัวติดเขาจนเกินไป รักตัวเอง มีอะไรทำ ไม่ไล่ล่า เพราะผู้ชาย high value จะมี masculine energy สูงมาก แล้วเขาจะมีนิสัยไล่ล่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเป็นฝ่ายไล่ล่า เขาจะ fade ออกทันที เพราะมันเหมือนเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน พอนึกออกปะก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งที่คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์เอามาฝากกันนะคะ หวังว่าจะชอบขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ